สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมา แกะของพรีเมียมของเซเว่นกันนะคะวันนี้เราก็จะมา แกะในส่วนของ กระเป๋าคู่รักนักช้อปนะคะเป็นตัวสีฟ้านะคะ นี่นะคะด้านหน้านะคะก็จะเป็นรูปมิกกี้เมาส์น่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะมีให้เลือก2สีนะคะจะเป็นสีฟ้าและสีชมพูเราจะมีให้เลือก2แบบนะคะตัวนี้นะคะเราก็ใช้สแตมหรือว่า M Stamp นะคะแลกมา69ดวงนะคะบวกกับเงินอีก1บาทนะคะค่ะเราก็มาดูด้านในกันเลยดีกว่านะคะว่า ขนาดเท่าไหร่ ตัวถุงผ้าตัวนี้จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะเรามาแกะดูกันเลยค่ะ ด้านนี้เขียนว่ากระเป๋าคู่รักนักช้อปโอเคเรามาดูกันเลยด้านในค่ะ อันนี้แบบเรามาแกะดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะตัวนี้กระเป๋าสีฟ้าซิป รอบๆตรงนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะคะแล้วก็จะมีตัวนี้มาให้ ตัวนี้ ซิปปั๊ม YKK นะคะ เรามาดูกันค่ะ นี่ ทุกคน กระเป๋านี้เหมือนจะแบบกันน้ำให้เราด้วยนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฐานกระเป๋าแน่ๆเลย อันนี้ ใช่อันนี้จะเป็นส่วนของฐานกระเป๋า นี่ นี่ก็จะเป็นในส่วนของหูหิ้วนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปด้านหน้าจะเป็นรูปมิกกี้เมาส์ โอ้อันนี้อะไร มิคกี้ and Happy Trip มีซิปด้วยอ่ะเพื่อนๆอันนี้มันคืออะไรอ่ะ มาดูไปพร้อมๆกันเลย อย่าบอกนะ ว่านี่คือถุงผ้าอีกใบหนึ่ง เฮ้ย อ๋อดิสนีย์ด้วย ตัวนี้ก็สามารถพับเก็บได้พกพาสะดวกนะคะ นี่ก็ ด้านในแบบ อันนี้แบบเซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะเราไม่ได้ศึกษามาก่อนเลยด้วยว่ามันจะมีอย่างนี้ให้เรานะคะด้านในก็จะเป็นหนึ่งช่องกว้างๆอย่างนี้นะคะรู้สึกว่านี่ก็จะเป็นผ้าแบบกันน้ำได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะกันน้ำได้ อันนี้น่าจะรับน้ำหนักแบบ ใส่ผักใส่ปลาใส่นู่นใส่นี่ได้นะคะ แบบเวลาเราไปจ่ายตลาดหรือว่าไปเข้าเซเว่นนะคะ แบบตอนนี้เขาก็รณรงค์งดใช้ถุงกันอยู่นะคะ บางที่ก็ไม่มีถุงให้เรา เดี๋ยวเรามาพับเก็บไว้ที่เดิมกันค่ะ สีแบบสวยอะทุกคน มันเหมาะมากๆนะคะสำหรับแบบการ ที่เราพกพาไปไหนมาไหนได้แบบ ตัวนี้ที่เขาบอกเราว่า ขนาด 12.5 คูณ 15 นิ้วนะคะ อันนี้ เขาบอกว่ามีให้เลือกถึง2แบบ ก็น่าจะเป็นแบบอีกสีนึงเนาะที่เป็นแบบสีขาวๆอ่ะ น่าจะเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ด้านน่าจะขนาดเท่ากันแหละค่ะ ด้านในก็จะเป็น1ช่องกว้างๆอย่างนี้เลยนะคะ แบบ อันนี้แบบ น่าจะเป็นแบบกันน้ำได้เหมือนกัน หน้าหลังก็จะเป็นลายเดียวกัน แต่ว่าอีกหน้าอีกด้านหนึ่งก็จะมีแบบ อันเล็กๆเมื่อกี้ค่ะ ซ่อนอยู่ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็จะแบบเป็นลายเปล่าๆเลย เดี๋ยวเราลองมาพับเก็บกันดูดีกว่าค่ะ ว่าเราจะพับเก็บกันได้ไหมนะ มาดูกันค่ะ ชึบ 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 ยังไงอ่ะ นี่ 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 ไม่ยากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ค่อยๆแบบ แงะแงะแงะไปนะ ปึ๊บ แต่ว่าเราต้องแบบค่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวซิปมันจะแตกเอา ลำบาก นี่ แค่นี้เรียบร้อยแบบ อันเล็กๆน่ารักน่ารักพกพาสะดวกนะคะ ตัวเนี้ยแบบ ถือไปแบบ ไม่ดูไม่ออกเลยนะว่าเป็นถุงผ้าเอาจริงๆ นี่หน้าหลัง เอาละค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ คลิปต่อไปอยากให้เรารีวิวหรือว่าแกะของชิ้นไหนหรือว่ายังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็คลิปต่อไปนั้นเราจะมาแกะกล่อง หรือว่าเราจะมาแกะ ของอะไรกันนั้นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ